ครับสวัสดีครับ จากสถานการณ์นะครับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ผ่านมานะครับที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะมีปริมาณฝนนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ส่งผลให้นะครับมีปริมาณฝนที่ตกนะครับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดอุทัยธานีกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับพิจิตรนะครับซึ่งก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับส่วนหนึ่งนะครับจาก บ้านไร่ นะครับที่อุทัยธานีนะครับส่วนนี้ก็จะลงที่เขื่อนกระเสียวทั้งหมดนะครับเขื่อนกระเสียวจะรับส่วนนี้ได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาเติมที่แม่น้ำสแกกรังนะครับแล้วก็จะไหลมารวมกับทางฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่วนฝนที่ตกที่กำแพงเพชรนครสวรรค์ก็จะลงเข้าสู่แม่น้ำปิงนะครับแล้วก็ไหลลงมารวมที่เจ้าพระยารวมกับแม่น้ำน่านนะครับที่มีฝนที่พิจิตรเพิ่มเข้ามาซึ่งจากการคาดการณ์นะครับสถานการณ์ณปัจจุบันเองเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่า น้ำฝนที่มาเติมในรอบนี้จะทำให้ที่สถานี ซี สอง นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ย คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำอาจจะขึ้นมาสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับประกอบกับน้ำที่มาจากฝั่งแม่น้ำสแกกรังเองนะครับแล้วก็ไซโฟนะครับไม่ว่าจะเติมมาจาก บึงบรเพชรนะครับหรือว่าที่ระบายมาจากทุ่งบางระกำเองเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มอีกสักประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทำให้เรามีน้ำที่จะต้องบริหารหน้าเขื่อนอยู่ที่ประมาณสัก สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเราก็พยายามทดระดับน้ำหน้าเขื่อนนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับที่จะไม่ให้กระทบกับพื้นที่ทางตอนบนนะครับโดยปัจจุบันเองเราก็ มีน้ำหน้าเขื่อนเรานะครับ อยู่ที่ระดับบวกนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตรรทกนะครับ เรามีการระบายน้ำออกทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไม่ว่าจะออกไปทาง ท่าจีนนะครับผ่านปตรบรเทพนะครับผ่านแม่น้ำน้อยโดยผ่านปตรบรมธาตุหรือว่าออกทางคลองชัยนาทป่าสักนะครับโดยผ่านทางปตรมโนรมนะครับก็สองฝั่งรวมกันอยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยกว่าๆนะครับจึงทำให้เรานะครับต้องมีการเพิ่มการระบายนะครับท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับปัจจุบันก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่จากการคาดการณ์เรานะครับที่น้ำจะเติมมาจากนครสวรรค์เนี่ย ก็ทำให้เราคาดการณ์ว่าน้ำนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะครับซึ่งส่วนนี้จะเป็นช่วงระยะเวลาของช่วงปลายฤดูฝนแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ย ฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นทางตอนบนนะครับได้แผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับก็ทำให้ ฝนเนี่ยจะถูกเลื่อนลงไปทางภาคใต้นะครับส่วนภาคเหนือภาคกลางนะครับก็จะฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับหลังจากฝนหมดไปเนี่ยการระบายน้ำนะครับที่หน้าเขื่อนเจ้าพระยาของเราเนี่ยเราก็จะค่อยๆทยอยลดการระบายลง นะครับก็คาดว่าประมาณสัก กลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็อาจจะเข้าสู่ภาวะปกติก็คือระบายอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเองนะครับก็ให้เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของภาคใต้นะครับเนื่องจากว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เองนะครับก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับประกอบกับพายุจามีนะครับที่ทะเลจีนใต้เองก็เข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามแล้วนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยจะทำให้ฝนบริเวณภาคใต้นะครับทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของภาคใต้เนี่ยมีปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นก็ขอให้เฝ้าระวังนะครับติดตามข่าวสารของทางราชการนะครับ